D I Y Softbox ในราคา เจ็ดสิบ บาท
สวัสดีครับทุกคนวันนี้พบกับมีมาร์คอีกแล้วนะจ๊ะหลังจากที่ไม่ค่อยได้อัพคลิปเพราะไม่มีเวลาครับผมก็มาร์คได้พยายามทำห้องนอนตัวเองเป็นสตูดิโอทำเพลงนะครับตรงนี้ก็คือที่นอนตรงนี้ก็คือโต๊ะคอม มาร์คก็อยู่ระหว่างกลางแล้วคราวนี้หลายคนก็น่าจะรู้กันเวลาสมมุติว่าเราจะ ไลฟ์สด อัด cover หรือว่าจะถ่ายภาพหรือจะทำสตูอะไรก็ช่าง สิ่งสำคัญคือ ไฟครับก็ มามีไฟสองดวงข้างบนเป็นแบบนี้เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดู เป็นแบบไหนอ่ะมันมันต้องหมุนกล้องยังไงอ่ะหมุนกล้องอย่างนี้เออ มีสองดวงใหญ่ๆเห็นไหมครับ ไอ้ดวงนี้ไม่ต้องไปสนใจมันติดไว้เป็นพิธีเฉย ครับก็ แค่นี้ เห็นไหมครับว่ามันจะเป็นเงา เพราะฉะนั้นเราต้องมี อุปกรณ์อย่างหนึ่งที่เขาเรียกว่า softbox หน้าตามันจะเป็นแบบนี้ ซึ่งราคามันก็แพงเอาเรื่องเหมือนกัน ก็ถูกๆก็มีห้าร้อยขึ้นไป ฉะนั้น เราไม่ใช่คนมีเงินอะไรขนาดนั้นเราเราไม่มีตังค์ซื้อนั่นแหละพูดกันง่ายๆเลยเราไม่มีตังค์ซื้อก็วันนี้ จะพยายามหาอะไรก็ได้ ที่มาทดแทนเจ้า softbox เนี่ย เดี๋ยวพยายามจะไปหา ของที่เหลือใช้ หรืออะไรก็ได้ที่มันพอจะทำได้เดี๋ยวมา ไปหาสักครู่ มาแล้วจ้าก็ มาร์คได้ไปเดินดู มาร์คก็ไปได้เจ้านี่มาเป็น กะละมัง ก็กะละมังเนี่ยมันเป็นกะละมังที่เอาไว้ให้ เป็ดลงไปเล่นน้ำคือที่บ้านมาร์คทำฟาร์มเป็ดเนาะหลายคนอาจจะรู้ ก็ไปได้กะละมังละพอดีว่ามันแตกเห็นไหมเห็นเห็นรอยแตกไหมนี่มันแตกมันใส่น้ำไม่ได้ ก็มักจะเอาเจ้านี่แหละจะ ดี ไอ วาย ให้เป็น softbox ให้ได้ ดูซิว่าจะทำได้หรือเปล่าก็ก่อนอื่นเราต้องไปดูอุปกรณ์ก่อน เดี๋ยวมาไปหาอุปกรณ์แป๊บ อ่ามาร์คไปหาอุปกรณ์มาแล้วแล้วก็มาร์คได้ไปเจาะรูมาแล้ว พอดีอะให้ดูอุปกรณ์ก่อน มาร์คไปเอาเจ้านี่เจ้านี่คือ เขาเรียกขั้วไฟนี่มันอยู่ในห้องเก็บของเห็นไหมสภาพเคอะขระมากเลยมาร์คไปเจอมาอันนี้ตีโซ่ฟรีแล้วกันเพราะว่ามาร์คไม่ได้เสียตังค์ซื้อในตอนนี้หรือมาร์คอาจจะเสียตังค์ซื้อตอนไหนก็ไม่รู้จำไม่ได้ละ อาตีโซ่สิบห้าบาทแล้วกันอันนี้นะสิบห้าบาทแล้วก็น็อต มาร์คอันนี้ไปแกะที่บ้านที่บ้านอีกหลังหนึ่งมาอันนี้ฟรี มันมีตัวเมียด้วยนะ ไขควง อันนี้อยู่ใต้เบาะรถ แล้วก็ สายไฟ เออ สายไฟนี่เป็นสายไฟเก่า มาไปตัดมาจากหลังเครื่องฟักไข่ที่มันเสียแล้วอ่ะ มาไปตัดมา แล้วก็ที่สำคัญ ขาดไม่ได้ก็คือไฟ อันนี้เป็น แอล อี ดี สี่สิบ วัตต์ มาร์คสั่งใน Lazada สั่งมาในราคา อ่า ห้าสิบห้า บาท อ่ะ อันนี้ ห้าสิบห้า บวกกับอันนี้ สิบห้า บาท เป็นเท่าไหร่อ่ะ หกสิบ เจ็ดสิบ บาท สองอย่างนี้คือ เจ็ดสิบ บาท บาท เหมือนกับว่าลงทุนไป เจ็ดสิบ บาทพอ อ่ะ มาร์ครู้แล้วว่าจะตั้งชื่อว่าอะไร มาร์คจะตั้งชื่อว่า D I Y Softbox ในราคา เจ็ดสิบ บาท
ดี ไอ วาย ซอฟต์บ็อกซ์ในราคาเจ็ดสิบบาท
เฮ้ย มันไม่ถึงร้อยเนี่ย จะว่าไป อ่ะ กะละมัง พระเอกหลักของเรา มันแตกอ่ะ มาร์คได้ไปเจาะรูนะ เจาะรูสามรู เห็นไหม เนี่ย มอง มามองไม่เห็นกล่อง สามรู หนึ่งรู สองรู สามรู ส่วนนี้อย่าไป อย่าไปดูมัน มาร์คเจาะผิด <laughs> นะ สามรู ครับ มันจะ work ไหมวะ <laughs> ที่จริงมาร์คเคยเห็นนะว่า ข้างในเขาจะแปะฟอยล์ เป็นกระดาษฟอยล์ มาร์คมีที่แปะสังกะสีอะ บ้านนอกน่าจะรู้จักไอ้ที่แปะตูดหม้อ แต่มันมีน้อย มันไม่น่าจะแปะพอข้างในก็มาร์คเอาอย่างนี้ก่อนละกัน แล้วก็ softbox ควรจะมีผ้าขาว ผ้าขาวหรือกระดาษไข แปะเพื่อไม่ให้แสงมันแข็ง เอาเป็นว่า วันนี้มาร์คหาได้แค่นี้ มาร์คก็จะทำแค่นี้ก่อนละกัน มาเดี๋ยวเริ่มทำเลย เดี๋ยวทำบนที่นอนนี่แหละ เดี๋ยวมาร์คจัดที่ก่อนแป๊บนึงนะ ก็หลักๆเลยมันก็ไม่น่ายากก็คือแค่ เราเอาสายไฟต่อ ขั้วไฟใส่ แต่แค่ให้มันอยู่ข้างในนี้เท่านั้นเองครับ ก็หลักๆมีแค่นี้เนาะ ที่มาร์คเจาะสามรูไว้ ก็เพื่อที่จะ สายไฟสายไฟอยู่ไหน สายไฟอยู่ไหน นี่ สายไฟมาร์คจะใส่ใส่ไปตรงนี้ ใส่ไปอันบน เสียงมันอาจจะก้องหน่อยนะ เพราะว่ามาร์คยังไม่มีงบที่จะทำที่กั้นเสียงก้อง นี่ แล้วก็ต่อมาอย่างนี้เลย แล้วเราก็ เราก็ต่อที่ขั้วไฟ นี่ครับก็ต่อแค่นี้เอง จากปลั๊กมาต่อเข้าที่ขั้วไฟ แล้วเราก็จะแปะอย่างนี้แล้วก็เอาน็อตใส่ โอเค แล้วก็แค่เอาหลอดไฟใส่ แค่นี้ครับ มันก็อยู่เป็นลักษณะนี้ อุ้ย ยังไม่ได้ขันน็อต จะเป็นลักษณะนี้ โอเค เดี๋ยวมาร์คใส่น็อตก่อน แล้วก็เดี๋ยวลองมาพิสูจน์กันว่ามันจะใช้ได้จริงหรือเปล่า เดี๋ยวมาร์คจะใส่น็อตจากข้างหลังมาข้างหน้า เพราะว่ามันจะได้ไม่ไม่นูน ภาษาบ้านภาษาบ้านมาร์คเรียกไม่นูน มันจะไม่ค้ำ นี่ก็จะใส่ประมาณนี้โอเค ต่อไปก็ขันให้แน่น ไม่ให้มันขยับ ใส่เข้าไป เดี๋ยวลองพิสูจน์ก่อนว่ามันจะติดไหม มันก็น่าจะติดแหละ มันไม่น่ายาก โอเคติด หน้าตามันก็จะประมาณนี้ เป็น softbox ที่เอาไว้ติดงี้แล้วก็ส่องมาที่หน้าเรา อย่างที่บอกถ้าเกิดมีอลูมิเนียมฟอยล์ที่เป็นเทปอะแปะข้างในมันก็จะกระจายกระจายแสงได้ดี อันนี้เป็นสีดำเป็นสีทึบ มันก็จะไม่ค่อยเท่าไหร่ แล้วก็แสงมันอาจจะแข็งเกินไป เราต้องมีสีขาวผ้าสีขาวหรือกระดาษสาก็ได้ ปิดข้างหน้าไว้ คือปิดไปเลย มันจะได้ลดความแข็งของแสงมัน ไปแต่มาร์คมีงี้ก็ทำอย่างนี้ก่อน ก็มาร์คยังไม่มีขาตั้งเนาะ ก็เลยเอาวางไว้บนหลังพัดลมก่อน มันจะได้พอดีกับใบหน้าเรา เราจะ ดี ไอ วาย ทุกๆอย่าง โอเค เดี๋ยวลองดูกันว่าจะใช้งานได้หรือเปล่า โอเค เดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันนะครับ เห็นไหมว่าหน้ามาร์คจะมีตัวเงาจากหน้าผากเห็นไหม ก็จะสว่างแค่หน้าจมูกกับแก้มฝั่งนี้ เพราะว่าไฟมาอยู่ใกล้ไฟฝั่งนี้ มันก็จะเป็นเงา ฉะนั้นเราจะมาลองเปิด softbox กัน ทะแดนเงาหายไปแล้ว หายไปแล้วถ้าเกิดเราจับจับหน้าดี หน้าเราก็จะขาวขึ้นขึ้นโอ้แต่หน้ามันมากเลยตอนนี้ ร้อนมาก อ่ะถ้าเกิดสมมุติเราจะอัด ขายของหรือไลฟ์สดมันช่วยได้หน้าก็จะขาวขึ้นแต่มาร์คเป็นคนตัวดำนะบอกก่อนมาร์คเป็นคนตัวดำก็จะ ไม่ค่อยขาวแบบผ่องออร่าสักเท่าไหร่แล้วก็ถ้าเกิดเราจะ cover เพลง เราอยากได้ feel ที่หม่นหม่นเศร้าๆหรือเพลงซึ้งๆเราปิดไฟหลักครับ เห็นไหมครับ มันก็จะได้อีก feel หนึ่งเดี๋ยวลองทำให้ดูก็ได้ ตามนี้ฮะ ถ้าเกิดเราจะดึงไปอารมณ์เศร้า แล้วก็จะเฉียงนิดๆหน่อย เฉียงนิดหน่อยให้มันให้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 มันมีเงาด้วยความเศร้า ก็ประมาณนี้ โอเคเปิดไฟหลักก่อน ครับผมนี่ก็เป็น softbox ในราคาเจ็ดสิบบาทที่หาได้ ไม่ใช่ในบ้านดิ ในเล้าเป็ด ได้ยินเสียงเป็ดร้องไหม นั่นแหละครับไปเอากะละมังมันมา โอเคก็คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะจ๊ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้มาร์คด้วยละกันก็ ใกล้ปีใหม่แล้วเอาผมหวังว่าคลิปมาร์ค คงจะอัพเรื่อยๆแล้วก็ยอด sub ก็คงจะถึงพันสักทีนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ